คำป่าวประกาศ การรักษาเยียวยา 9 พระคัมภีร์บอกในพระธรรม 1 เปโตรบทที่ 2 ข้อ 24 ว่า พระองค์เองทรงได้รับแบกบาปของเราไว้ในพระกายของพระองค์ที่ต้นไม้นั้น เพื่อว่าเราทั้งหลายจะได้ตายจากบาปได้ และดำเนินชีวิตตามคลองธรรม ด้วยบาดแผลของพระองค์ ท่านทั้งหลายจึงได้รับการรักษาให้หาย ฮาเลลูยา ฉันไม่ได้พยายามที่จะหายจากการเจ็บป่วย และฉันก็ไม่ได้กำลังมองหาการเยียวยารักษาให้หายดี เพราะว่าฉันได้หายดีแล้วเมื่อ 2,000 กว่าปีที่แล้ว พระเยซูคริสต์ได้ทรงจ่ายราคาสำหรับการหายดี และการมีสุขภาพที่แข็งแรงอย่างถาวรของฉัน พระเยซูคริสต์ได้ทรงรับการลงโทษเพื่อไถ่ความบาป และความเจ็บป่วยของฉันไปไว้บนร่างกายของพระองค์หมดสิ้นแล้ว ดังนั้น วันนี้ฉันจึงตั้งใจที่จะเดินในสุขภาพที่ดีของพระเยซูคริสต์ ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับความเจ็บป่วยใดๆทั้งสิ้นอีกเลย ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับความเจ็บปวด ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับความยากจนและขัดสน ฉันขอปฏิเสธและไม่ยอมรับความปรารถนาแห่งเนื้อหนังและความตาย ฉันจะไม่ทำให้พระคุณของพระเจ้าเป็นโมฆะหรือมลายหายไป ฉันจะไม่ยินยอมให้ความเจ็บป่วย ความอ่อนแอของโรคต่างๆทุกโรค มามีอิทธิพลเหนือชีวิตของฉันอย่างเด็ดขาด ฤทธิ์อำนาจแห่งชีวิตอันทรงพลังที่มหันต์ของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องกับตัวฉัน ฤทธิ์อำนาจแห่งชีวิตของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ภายในร่างกายของฉัน ฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในครอบครัวของฉัน และฤทธิ์อำนาจของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในการงานธุรกิจและการเงินของฉัน ในพระนามพระเยซูคริสต์ ฉันขอป่าวประกาศว่า ทุกคนที่มีสัมพันธ์และเกี่ยวข้องกับฉันได้รับการปกป้องดูแล การพิทักษ์รักษา และการได้รับความช่วยเหลือและค้ำจุน โดยฤทธิ์อำนาจแห่งชีวิตของพระเจ้านี้เช่นเดียวกัน ความตายได้พ่ายแพ้ต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวข้องกับตัวฉันอย่างสิ้นเชิงแล้ว ฉันกำลังเดินในความสว่าง เพราะพระเจ้าทรงอยู่ในความสว่าง และความเชื่อของฉันก็กำลังผลิตผลลัพธ์ที่ดียอดเยี่ยมออกมาในทุกๆวัน ความสนิทสนมส่วนตัวและความสัมพันธ์ในฐานะการเป็นหุ้นส่วนกับพระองค์ พระเยซูคริสต์เจ้าของฉันเกิดผลเป็นจริงขึ้นทุกวัน ดังนั้นฉันจึงพ่ายแพ้ไม่ได้ เพราะพระเจ้าผู้ทรงยิ่งใหญ่ ทรงสถิตอยู่ข้างในส่วนลึกที่สุดของฉัน พระวจนะของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ในตัวฉัน พระวจนะของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ภายในร่างกายของฉัน พระวจนะของพระเจ้ากำลังทำงานอยู่ภายในจิตวิญญาณของฉัน และจิตใจของฉัน กฎของพระวิญญาณแห่งชีวิตในพระเยซูคริสต์กำลังทำงานอยู่ภายในตัวฉัน ดังนั้นทุกสิ่งที่เกี่ยวข้องกับฉันจึงได้รับชีวิต พระวจนะที่มีชีวิตของพระเจ้าทำให้ความตายไม่มีที่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ใดๆของชีวิตของฉัน หรือในร่างกายส่วนใดส่วนหนึ่งของฉันก็ตาม ฉันกำลังดำเนินอยู่ในชีวิตที่ดียอดเยี่ยม ที่พระเจ้าได้ทรงวางแผนไว้ล่วงหน้าสำหรับฉัน คือเป็นชีวิตที่มีสุขภาพที่ดีเลิศมาจากพระองค์ ชีวิตแห่งความสำเร็จและชีวิตแห่งชัยชนะ ฉันขอป่าวประกาศวันนี้ว่า ฉันขอยินยอมและยอมจำนนต่อสิทธิอำนาจสูงสุดของพระวจนะของพระเจ้าอย่างสิ้นเชิง ฉันให้พระวจนะของพระเจ้ามีอำนาจเหนือตัวฉัน โดยการยอมเชื่อฟังและทำตามพระวจนะของพระองค์ทุกประการ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน